สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆ นะครับ มื้อนี้สิมากินนั่น กบอ้วนปิ้งปูมาครับ กินง่ายๆ ครับ มื้อนี้ครับ ปิ้งปูนะครับ เนี่ยครับ ปิ้งปูบ้านเฮาแหละครับ มันๆ ครับ นี่ครับ นะครับ มันว่าแซ่บขนาดนะครับ มันนี่ปูมันนะครับ หน้านี้ครับ นะครับ นี่นะครับ อาจจะเป็นการไปค้นไปหยังนะครับ เพราะว่ากบอ้วนก็บ่มีเวลาครับ ไปถ่ายครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิกินลองครับ กับข้าวฮ้อนๆ ครับ จ้ำกับดองปู ป๊าด คือแซ่บเลยครับ ลองมึงนะครับ นะครับ ทำยังไงกับดองปูนะครับ ดองปูมันครับ นี่นะครับ นะครับ จ้ำใส่น้ำปลาก่อนนะครับ เอาน้ำปลามานำนะครับ นะครับ น้ำปลาใส่ชูรสครับ นะครับ แล้วกินลองมึงครับ จ้ำมันๆ ครับ จ้ำแห้งๆ เลยครับ สมัยกี้ก็แซ่บเลยครับ นะครับ จ้ำกับมันปูครับ นะครับ นะครับ ลองภาพแล้วครับ ครับ ครับ มันปูครับ เฮ้ย ครับ ไปครับ มันปูครับ ปูครับนะครับ ปูบ้านเขาเหรอครับ นั่นเลยครับ ครับ น้ำปลาครับ ง่ายๆ ครับ แล้วผมว่ามัน ว่ากินยากไหมครับ ครับ ครับ ขนมฮ้อนครับ ครับ ได้มาแล้วครับ <laughs> น้ำปลาไปรสนะครับ นะครับ ครับ มันปูครับ ครับ มันปูนะครับ ปูตัวน้อย เขาคำใหญ่ปั้นเขาจำเขาบ่ลมครับ น้องเสียครับนะครับ มีคำบรรยายนะครับ บอกว่าถือครับ เจ๊เดี๋ยวว่าเนี่ยครับ มันจะ โอ้ ไปยกขามัดหัวไว้แล้วครับ มันไหนครับ ครับ มันปลาครับ นะครับ โอ้ มันครับ ท้องมันครับ ท้องกับมันครับ ครับ ปูมันนี่ครับ ครับ นะครับ เบิ่งภาพเอาครับ กินง่ายๆ นะครับ หม่องเฮ็ดงานครับ ข้าวเช้าครับ ครับ ข้าวฮ้อนครับ นึ่งมาแต่บ้านครับ ครับ เรียบร้อยครับ ผม <laughs> ปูนาบ้านเฮาเด้อครับ ปูปลอดสารพิษครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ ครับ อันเดียวปู เดี๋ยวผ่ามัดหัวไว้หมดแล้วครับ เพราะมัน แล้วน้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ชูรสครับนะครับ ครับ ข้างหลังครับ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บครับ กบอ้วนนะครับ กบอ้วนกินง่ายๆ ครับ ฝากกดติดตามช่องกบอ้วนหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กบอ้วนครับ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เดี๋ยวจะคลิปใหม่ๆ เบิ่งครับ นะครับ มันปูครับ ครับ นะครับ ท้องมันครับ เนี่ยครับ ท้องมันจิ้มกับน้ำปลานะครับ จิ้มน้ำปลาก็แซ่บครับ มันหลายครับ นี่ครับ สวัสดีครับ